Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Even though this is just for a few minutes,
ถึงแม้ว่าจะเป็นการศึกษาพระคัมภีร์แบบสั้นๆเท่านั้น เอง
I believe the Holy Spirit can take the Word of God and do something powerful in our hearts.
แต่ผมเชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะนำถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาไว้ในใจของเราและทำให้เกิดสิ่งที่มีพลังมหาศาลขึ้นได้
As I always say, brothers and sisters, the greatest need in our lives is the Word of God.
อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอนะคะพี่น้องทุกๆคนว่าสิ่งที่เราจำเป็นที่สุดในชีวิตของเราก็คือถ้อยคำของพระเจ้า
You will never miss out on the plan of God if you have the Word of God in your heart.
ถ้าคุณมีถ้อยคำของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ในหัวใจเสมอคุณจะไม่มีวันพลาดสิ่งที่เป็นแผนการของพระองค์เลย
The Christian life begins with the Word of God.
เพราะว่าชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
And so thank you for taking the time to join us.
ก็ขอบคุณมากที่วันนี้สละเวลามาศึกษาถ้อยคำของพระองค์กับเรา
All right, if you have not subscribed, please do so.
ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ยังไงกดก่อนนะครับจะได้ไม่ลืม
And all the teachings we upload will greatly help you in your walk with God.
เพราะว่าคำสอนที่เราอัปโหลดลงไปในช่อง YouTube ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณสำหรับการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่ออย่างแน่นอน
And the best way to be a blessing is to share this video every way you can.
แล้ววิธีหนึ่งที่สามารถจะเป็นพระพรให้กับเราได้ก็คือการแบ่งปันคำเทศนาตรงนี้เนี่ยผ่านทาง YouTube เนี่ยให้กับคนที่คุณรู้จัก
We always hear testimonies every week
เพราะว่าเราเองก็ได้ยินคำพยานในทุกๆอาทิตย์เลย
of how the Word of God is changing people's lives.
ว่าถ้อยคำของพระเจ้าความจริงตรงนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนอย่างไรบ้าง
There are some people that we have never met and they have never met us.
ก็มีบางคนที่เราไม่เคยเจอกัน
But just by listening to the Word of God through this technology,
แต่เพียงแค่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้
People are experiencing breakthroughs and miracles and healings in their lives.
ผู้คนเองก็ได้รับประสบการณ์กับการหายโรคการอัศจรรย์แล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาหนักๆไปได้
And some of these people, we did not even lay hands on them.
แล้วบางคนเราก็ไม่เคยที่จะวางมืออธิษฐานให้เขาเลย
But just by hearing the Word of God,
เพียงแค่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้น
they're receiving healing.
เขาเองก็ได้เห็นการหายโรคเกิดขึ้น
That's what the Word of God says,
เพราะนั่นก็คือสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้า ได้พูดเอาไว้
that He sent His Word and healed all their diseases.
ว่าพระองค์เองได้ส่งถ้อยคำของพระองค์ออกไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุก ชนิด
So it's not just physical healing.
มันไม่ได้เป็นการรักษาโรคเฉพาะทางร่างกายเท่านั้น
And it can be, breakthroughs and miracles and victories in all areas of life.
คือการรักษาตรงนี้เนี่ยรวมไปถึงการมีชัยชนะรวมไปถึงการที่เรานั้นจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นหรือผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้
Faith begins with the Word of God.
ความเชื่อจะเริ่มต้นได้ก็ต่อเมื่อมีถ้อยคำของ พระเจ้า
The fruitful Christian life begins with the Word of God.
ชีวิตคริสเตียนที่เกิดผลอย่างมากมายก็ต้องเริ่มต้นด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
All right, so let's go to our scripture for today.
ให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกัน
In Psalms 3:3,
ในสดุดีบทที่3ข้อ 3
it says, "But you, O Lord, are a shield for me, my glory and the one who lifts up my head."
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ป้องกันศักดิ์ศรีของข้าพระองค์และทรงเป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ไว้
Now, I've shared from this scripture a couple of times, even in the past.
ก็ที่ผ่านมาหลายครั้งเหมือนกันที่ผมได้แบ่งปันจากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้
But this morning I'm inspired to talk to you from this verse again.
แต่เช้านี้ผมเองก็ได้รับแรงบันดาลใจที่อยากจะให้แบ่งปันจากข้อนี้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง
Because the beauty of the Word of God, it is fresh every day.
ความงดงามของถ้อยคำของพระเจ้าก็คือฟังเมื่อไหร่มันก็เหมือนกับใหม่ทุกครั้งเลย
If our hearts are open,
ถ้าเราเปิดใจจริง ๆ
the Word of God speaks to us in a fresh way every time we look at it.
ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยทุกครั้งที่เราดูทุกครั้งที่เราอ่านทุกครั้งที่เราใคร่ครวญเราก็จะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่มันเป็นอะไรที่สดใหม่กับเราเสมอ
And so the writer of this psalm is talking to God
และผู้ที่เขียนสดุดีตรงนี้เขากำลังคุยกับพระเจ้า อยู่
and says, "But you, O Lord, are a shield for me."
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบข้าพระองค์ไว้
So obviously he was surrounded by enemies. There were attacks coming against him.
คือเขาอาจจะกำลังเจอกับศัตรูที่มาล้อมรอบเขาอยู่แล้วเขาก็เหมือนกำลังโดนโจมตี
But he looks to God
แต่เขามองที่พระเจ้า
and he declares, "God, you are my shield."
และเขาก็ประกาศเลยว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นโล่ของข้าพระองค์
This should be our lifestyle.
ตรงนี้มันควรจะเป็นวิถีชีวิตของเราเลย
Sometimes we do everything we can to protect ourselves or protect our life and our stuff.
หลายๆ ครั้งเราก็ทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อจะเป็นการปกป้องชีวิตของเราปกป้องทรัพย์สินของเรา
But what we can do is limited.
แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ภายนอกมันก็มีความจำกัดอยู่
If we look to God and depend on Him to be our shield,
เมื่อเรามองที่พระเจ้าแล้วเราก็พึ่งพาให้พระองค์เนี่ยทรงเป็นโล่ที่คอยล้อมรอบเราไว้
We know that God can do a better job than we can do ourselves.
เราก็รู้ว่าการปกป้องของพระเจ้าเนี่ยก็ดีกว่าทุกสิ่งที่เราทำให้กับตัวเราเอง
There are unseen enemies too, not just the ones we see with our eyes.
อย่าลืมนะว่ามันมีศัตรูที่เรามองไม่เห็นด้วยไม่ใช่เฉพาะศัตรูที่เรามองเห็นอย่างเดียว
And that's our limitation.
แล้วตรงนี้ก็ถือมันเป็นความจำกัดของเราเหมือน กัน
But God sees everything perfectly.
สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์มองเห็นทุกอย่างอย่างสมบูรณ์ แบบเลย
And so always depend on God
ก็อยากจะให้เรานั้นน่ะพึ่งพาพระเจ้าเสมอ
and see Him as the shield of our lives.
แล้วก็ให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นโล่ที่คอยล้อมรอบเราไว้
All right, so He is a shield unto us.
พระองค์เนี่ยเป็นโล่ให้กับเรา
And then the writer also says, "You are my glory."
และผู้เขียนสดุดีตรงนี้ยังบอกว่าพระองค์ทรงเป็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์
Really, when we look to God,
เพราะเมื่อเรามองดูที่พระเจ้า
our glory shines brighter.
เราก็จะเห็นว่าศักดิ์ศรีของเรามันก็เจิดจ้ามาก ขึ้น
Because our glory is not come from us.
เพราะว่า
We are not the source.
คือศักดิ์ศรีของเรามันไม่ได้มาจากตัวเราเองเราไม่ได้เป็นแหล่งของศักดิ์ศรีนั้นไง
God is a source of our glory.
แต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นแหล่งของศักดิ์ศรีในชีวิตของเรา
There are many people who are trying to pretend and be glorious in themselves in the eyes of people.
ก็มีหลายๆคนพยายามที่จะเสแสร้งพยายามที่จะทำให้ตัวเองดูมีศักดิ์ศรีต่อหน้าผู้อื่น
They're trying to force people to respect them, honor them.
แล้วก็เหมือนกับเป็นการบังคับให้คนอื่นจะต้องให้เกียรติเขานะจะต้องนับถือเขานะ
But that kind of life is very tiring.
แต่ว่าชีวิตแบบนั้นมันเหนื่อยนะ
But when we look to God,
ถ้าเรามองที่ พระเจ้า
when we walk with God, when we trust in Him,
เมื่อเรามองดูที่พระองค์ดำเนินชีวิตกับพระองค์ไว้วางใจพระองค์
when we live a life of dependence on Him,
เราดำเนินชีวิตด้วยการที่เราพึ่งพาพระองค์
He becomes our glory.
พระองค์ก็จะกลายมาเป็นศักดิ์ศรีของเรา
He exalts our lives.
และพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่ยกชูชีวิตของเรา ขึ้น
And when God exalts us,
และเมื่อพระเจ้าเป็นผู้ที่ยกชูเรา
we are also honored by other people without demanding.
เราก็จะเห็นว่าคนอื่นเขาก็จะให้เกียรติเราด้วยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปสั่งเขา
And other people look up to us and come to us for advice.
แล้วคนอื่นเนี่ยเขาก็เหมือนมองดูที่เราเมื่อเขาต้องการคำแนะนำเขาก็มาขอคำแนะนำจากเรา
Because they cannot define glory, but they know that something is different about us.
คือเขาอาจจะไม่สามารถอธิบายได้ถึงศักดิ์ศรีที่เขาเห็นในชีวิตของเราแต่เขาแค่รู้ว่าเราเองเนี่ยแตกต่างจากคนทั่วไป
They see us as something they can look up to as their example.
และเขาก็เห็นว่าเราสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาได้
Because why? God is our glory.
เพราะว่าพระเจ้าเองทรงเป็นศักดิ์ศรีของเรา
Our glory does not come from our clothes or our status in life.
ศักดิ์ศรีของเราไม่ได้มาจากเสื้อผ้าไม่ได้มาจากตำแหน่งสถานะทางฝ่ายร่างกายของ เรา
It does not come from knowing powerful people.
ไม่ได้มาจากการที่เราเองเนี่ยรู้จักผู้มีอำนาจ
Right? Our glory comes from God.
แต่ว่าศักดิ์ศรีของเรานั้นมาจาก พระเจ้า
So we always live with that understanding and mindset.
ก็อยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจตรงนี้แล้วก็แนวความคิดแบบนี้เสมอ
Don't try to manufacture your own glory.
อย่าไปพยายามที่จะผลิตศักดิ์ศรีขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง
Just walk with God
เดินกับพระเจ้าดีกว่า
and He will make you glorious.
และพระองค์จะทำให้คุณเป็นผู้ที่มีศักดิ์ศรีเอง
And the beauty of it is you will be a good influence to people around.
และความงดงามตรงนี้ก็คือคุณสามารถจะเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็นอิทธิพลที่ดีให้กับคนที่อยู่รอบตัว ได้
There are some people who are trying to influence people in their own strength.
ก็มีบางคนที่พยายามจะมีอิทธิพลกับคนอื่นด้วยกำลังของ เขา
And they get frustrated because these people don't honor them.
และเขาก็รู้สึกหงุดหงิดว่าอ้าวทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่ให้เกียรติเขาล่ะ
Because they're depending on their own glory.
เพราะว่าเขากำลังพึ่งพาศักดิ์ศรีที่เขาทำเอง
But God can make us glorious.
พระเจ้าทำให้เราสามารถเป็นผู้ที่มีศักดิ์ศรี ได้
All right, so the writer says, God, you are my shield, you are my glory.
เพราะผู้ที่เขียนสดุดีตรงนี้บอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นโล่ของข้าพระองค์แล้วก็เป็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ ด้วย
And then he said, and the one who lifts up my head.
และทรงเป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ไว้
When the head hangs down,
ถ้าเราคอตกเมื่อไหร่
it is A picture of discouragement.
มันก็เป็นภาพที่บอกว่าเรากำลังท้อใจละ
It's a picture of shame.
มันเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าต้องอายกับอะไรบางอย่าง
It's a picture of being burdened.
เป็นภาพที่เรารู้สึกว่าเรากำลังแบกภาระที่หนักมาก
And without knowing, we can live like that.
และบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวว่าเรากำลังดำเนินชีวิตแบบนั้นนะ
Even when we are children of God.
ทั้งๆที่เราตอนนี้ก็เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว
Even though we have victory in Christ,
ถึงแม้ว่าเรานั้นจะมีชัยชนะในพระคริสต์แล้ว
we may not take advantage of these realities in Christ
เราอาจจะไม่ได้ฉวยประโยชน์จากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับเราในพระคริสต์เลย
and live with our head hanging down.
ก็คือดำเนินชีวิตด้วยการคอตกอยู่ตลอด เวลา
But when we look to God,
เมื่อเรามองที่พระเจ้า
the writer here says, He lifts up our head.
ผู้เขียนสดุดีตรงนี้บอกว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่ชูศีรษะของข้า พระองค์
And this is practical for all of us,
ตรงนี้สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับเราทุกคนได้เลยนะ
right? All of us face situations and go through emotions where we feel like our head hangs down.
เราทุกคนเนี่ยก็เจอกับสถานการณ์หรือปัญหาบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนท้อใจเหมือนคอตกไปละ
But this is not the end.
แต่ว่ามันยังไม่ได้จบตรงนี้นะ
The key is you have to look to God.
คือกุญแจที่สำคัญยังไงคุณต้องมองที่พระเจ้าไง
Notice the writer is talking to God personally, directly.
เห็นไหมว่าตอนนี้ผู้เขียนสดุดีเนี่ยเขากำลังพูดกับพระเจ้าโดยตรงเลยส่วนตัว
Nobody forced him.
ไม่มีใครมาบังคับให้เขาพูด
He made that intentional decision
แต่เขาเนี่ยตั้งใจเลยว่าจะตัดสินใจแบบนี้ไง
to look to God.
ว่าเขาจะมองที่พระเจ้า
This writer of this psalm, which I believe is David,
ผู้เขียนสดุดีตรงนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นดาวิด
he's not a superhuman being.
เขาก็ไม่ได้เป็นมนุษย์อะไรที่มันแบบคือเหนือธรรมชาติเหลือเกินอ่ะ
He's just a man like all of us.
คือเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนเราทุก คน
He has emotions, challenges, burdens, worries, fears.
เขา ก็มีความกังวลมีความกลัวมีเรื่องที่เขาต้องแบกรับภาระไว้มีอะไรหลายๆอย่าง
But you see, David had a relationship with God.
แต่ว่าดาวิดเขามีความสัมพันธ์กับ พระเจ้า
And David always stayed dependent on God.
แล้วดาวิดเองก็เลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าเสมอ
If you read the Bible, David is the only man God said is a man after God's own heart.
ถ้าคุณอ่านจากในพระคัมภีร์คุณจะเห็นว่าพระคัมภีร์พูดถึงดาวิดว่าดาวิดเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่รู้ใจพระเจ้าอ่ะ
It doesn't mean that David's life was perfect.
ก็ไม่ได้หมายความว่าดาวิดมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ
But you see, the reason is
แต่เหตุผลก็คือ
that David always stayed dependent on God.
ดาวิดเองเนี่ยเขาเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าเสมอ
He always looked to God.
เขามองที่พระเจ้าเสมอ
I mean, look at all the Psalms that he wrote.
ดูในสดุดีที่เขาเขียนสิ
Even when he became a king,
ถึงแม้ว่าตอนที่เขาเป็นกษัตริย์แล้ว
that's a powerful position actually,
จริงๆเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจมาก
right? But even in that high position,
แม้แต่ในตำแหน่งที่สูงอย่างนั้น
he depended on God.
เขาก็ยังเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้า
He worshiped God.
เขานมัสการพระเจ้า
Remember one time he danced in the presence of God.
และมีครั้งหนึ่งที่เขาเต้นรำในการทรงสถิตของพระเจ้า
And he wrote songs That they reflected his dependence on God.
และเขาก็ได้แต่งเพลงขึ้นมาซึ่งเป็นการสะท้อนถึงว่าเขาเองเนี่ยเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้า
So we have to live like that.
เราก็ต้องมีชีวิตแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ
Intentionally looking to God and depending on God.
คือตั้งใจเลยว่าเราจะมองที่พระเจ้าเราจะพึ่งพาพระเจ้า
Right? He is our shield.
และพระองค์ทรงเป็นโล่ของเรา
He is our glory.
พระองค์ทรงเป็นศักดิ์ศรีของ เรา
And He is the one who lifts up our head.
และพระองค์เป็นผู้ที่คอยยกชูศีรษะของเราไว้
When situation comes in our lives
เมื่อมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
that causes us to hang our head down,
ที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกท้อใจ
look to God,
ให้มองที่พระเจ้า
trust in Him,
วางใจพระองค์
depend on Him,
พึ่งพาพระองค์
hope in Him,
มีความหวังใน พระองค์
and He will lift our head up.
และพระองค์จะทำให้เราสามารถเหมือนกับว่ายืดอกขึ้นมาได้อีกครั้ง หนึ่ง
It means that when you look down,
เพราะเมื่อคุณมองต่ำลงไปอ่ะ
you see, you don't see far.
คุณก็มองเห็นไม่ไกลไง
You see only this much.
คุณก็จะมองเห็นลงไปแค่ด้านล่างเท่านั้น
But when God lifts our head up,
แต่เมื่อพระเจ้ายกชูศีรษะของเรา ขึ้น
we see further. We see what God is doing.
ทำให้เราได้มองเห็นไกลออกไปเราได้เห็นในสิ่งที่พระเจ้าทำให้เรา
God wants us to look far.
พระเจ้าอยากจะให้เรามองไปไกลๆเลย
Not just look at what's happening right now.
ไม่ใช่มองดูเฉพาะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอน นี้
Because where God wants to take us is very far.
เพราะว่าที่ที่พระเจ้าอยากจะพาเราไปนั้นไกลมากเลยนะ
And every one of us,
แต่เราทุกคน
we must make the decision
เราจะต้องตัดสินใจ เอง
that God is my shield, God is my glory, God is a lifter of my head.
ว่าจะให้พระเจ้าเป็นโล่ของเราเป็นศักดิ์ศรีของเราแล้วก็เป็นผู้ที่จะชูศีรษะของ เราไว้
And no matter what happens, I will never stop looking at God.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะไม่หยุดมองที่ พระเจ้า
And no matter what happens, I will never stop serving God.
และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะไม่หยุดรับใช้พระเจ้า
In that kind of attitude,
ในทัศนคติแบบนี้
we'll experience what David experienced.
ก็จะทำให้เราได้รับประสบการณ์เหมือนกับดาวิด
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for this new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่
We know that you have good things in store for us today.
เรารู้ว่าวันนี้พระองค์ได้เตรียมสิ่งดีๆไว้ให้กับเรา
So we ask you, Holy Spirit, to lead us, guide us
พระวิญญาณบริสุทธิ์เราทูลขอให้พระองค์นั้นนำเราแล้วก็ชี้นำให้กับเรา
into these good things God has for us.
เพื่อที่เราจะสามารถก้าวไปในสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆที่พระเจ้าเตรียมให้เรา
Help us in the choices we will make today.
ขอให้พระองค์ช่วยเราสำหรับเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจในวันนี้ด้วย
In Jesus' name we pray.
เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, God bless you. See you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่